ตุนิยมวิทยา เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนค่ะ
หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวไทยทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกชุกหนาแน่น ลุงนักปราชญ์ครับช่วยผมด้วย
อะไรอีกล่ะเจ้าจุก
ผมไม่เข้าใจความกดอากาศต่ำคืออะไร
งั้นฟังให้ดีนะ
หย่อมความกดอากาศต่ำ Low pressure cell หรือ Low คือ บริเวณที่มีความกดอากาศต่ำกว่าบริเวณใกล้เคียงที่อยู่รอบๆ ในแผนที่อากาศผิวพื้นแสดงด้วยเส้นความกดอากาศเท่าเป็นวงกลมล้อมรอบบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ จะมีกระแสลมพัดเข้าหาศูนย์กลาง Cyclonic Circulation โดยมีทิศทางทวนเข็มนาฬิกาในซีกโลกเหนือ และในทิศทางตามเข็มนาฬิกาในซีกโลกใต้ ตามปกติในบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำจะมีเมฆมากและมีฝนตกด้วย หย่อมความกดอากาศต่ำแบ่งออกได้สองชนิดคือ หนึ่ง Cold Core เกิดในแถบละติจูดสูงๆที่มีอากาศเย็นบริเวณแกนกลางอุณหภูมิจะต่ำกว่าภายนอกและกระแสลมจะแรงขึ้นตามความสูงที่เพิ่มมากขึ้น สอง Warm Core เกิดขึ้นเฉพาะในเขตร้อนเท่านั้นที่แกนกลาง อุณหภูมิจะร้อนกว่าภายนอก ทำให้อากาศตรงกลางจะลอยตัวขึ้นและอากาศที่เย็นกว่าจะพัดเข้าแทนที่ กระแสลมจะรุนแรงที่สุดที่ผิวพื้นแต่เมื่อสูงขึ้นไปลมจะมีกำลังอ่อนลง ความกดอากาศต่ำทั้งสองชนิดเกิดฝนตกหนักเท่าๆกันแต่ความเร็วลมต่างกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนนะคะประจำช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่
ครับ
สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือน เดือนเก้าปีมะโรงหรือเดือนสิบเอ็ดใช่เหรอเดือนเก้าหรือเปล่า ดิฉันเขียน
ไม่ใช่เดือนเก้า
ขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ดต้องสิบเอ็ดค่ำเดือนเก้าโอ้ถ้าเป็นปีไทยนะปีมะโรงนะคะก็ทักทายคุณผู้ฟังนะคะวันนี้มาพร้อมอากาศที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะลมโชยเบาๆแดดเริ่มมีให้เห็นสถานการณ์ฝนจะเป็นอย่างไรนะคะจะกลับมาตกชุกอีกหรือไม่ในพื้นที่ไหนอะไรยังไงนะคะวันนี้เรามาพร้อมกับหัวหน้าเวรพยากรณ์อากาศนะคะมาด้วยลุคใหม่ของเราวันนี้เลยนะคะน้องเต้สุรจิตจิตอารีรัตน์นะคะสวัสดีค่ะน้องเต้
เป็นเดือนแปด สวัสดีครับ
นั่นที่ปีหนที่ได้เจอกันนะคะ
ครับ
วันนี้น้องโจสรศักดิ์เขตใหญ่ค่ะดูแลรับผิดชอบหน้าเพจนะคะของ Facebook กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะส่วนในห้องส่งคุณรปิยาโลนุชิตนะคะกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม แล้วก็ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ค่ะส่วนดิฉันการธีราลิขิตนะคะนั่งรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะวันนี้ต้องบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมสักหน่อยนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมทางหน้าเพจแล้วก็ทางหน้าปัดวิทยุนะคะรายการของเราจะลารายการช่วงประมาณ แปดโมงห้าสิบห้า นาทีนะคะเพราะว่าวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยามีกิจกรรมนะคะ Digital Med Day สองพันยี่สิบสี่ ค่ะช่วงเช้าวันนี้นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมเสวนาการพยากรณ์อากาศในยุคดิจิทัลค่ะสื่อสารอย่างไรให้ตรงใจผู้ใช้งานนะคะคุณผู้ฟังก็จะได้รับฟังแนวทางการใช้ข้อมูลพยากรณ์อากาศที่สำคัญจากวิทยากรนะคะซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็ต้องแนะนำว่าไม่ควรพลาดกับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ตั้งแต่ เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะทางเพจ Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็คือต่อจากรายการของเราเลยนะคะน้องเต้อะเพื่อ ข้อมูลในการประกอบกิจกรรมในวันนี้สถานการณ์ฝนบ้านเราเป็นอย่างไรน้องเต้แล้วก็ตัวแปรเป็นอย่างไงในวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปค่ะ
ในช่วงเนี้ยนะครับ ก็จะมีอยู่สองเรื่องร่องมรสุมกับลมมรสุมนะครับร่องมรสุมก็ยังพัดผ่านอยู่ทางด้าน
จ้ะน้องเต้พี่ขอไมค์นิดนึง อ่า
ยังอยู่ทางด้านภาคเหนือตอนบน
อ่า
ประเทศลาวตอนบน
อ่าอ่าอ่า
หรืออีสานปนเนี่ยเข้าสู่หย่อมแถวเวียดนามตอนบนซึ่ง
ค่ะ
หย่อมเนี่ยมันก็จะทำให้ทางด้านอ่ะขออภัยร่องเนี่ยก็ทำให้ทางด้านภาคเหนือภาคอีสานบนเนี่ยยังมีฝนการกระจายตัวได้ดีและมีฝนตกหนักได้อยู่นะครับ แต่ว่า พื้นที่อื่นของประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นปัจจัยเรื่องของลมมรสุมนะครับ
อื ม
ซึ่งช่วงเนี้ยลมมรสุมก็กำลังเบาถึงปานกลางนะครับฝนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เรียกว่าฝนกลางๆแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นว่าอย่างกรุงเทพหรือช่วงเนี้ยฝนมันก็ดูกลางๆหรือน้อยอาจจะมาช่วงดึกๆตอนกลางวันก็แดดเรียกว่าก็ร้อน
แรงใช่ไหมเออแดดแรงมากอ่ะ
ใช่ ใช่เมื่อเทียบ
เมื่อวานน่ะเนาะ
ครับผมมันก็แดดแรงแล้วมันก็ร้อนช่วงบ่ายมันก็จะต่างกับช่วงเมื่อเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วนี่ก็ตอนบ่ายๆเนี่ยเมฆก็จะครึ้มฝนก็จะเยอะ
ใช่ ค่ะ
อยู่
แต่ว่าพอแดดแรงแบบนี้น้องเต้พอมีฝนมาโอ้โหเมื่อวันก่อนก็ลมแรงมาเชียวนะคะฟ้าก็โครมครามมาเชียวนะคะก็คือถ้าเป็นตัวแปรลักษณะเนี้ยถ้ามีฝนอ่าหลังจากที่ว่าแดดแรงไปเนี่ยจะมีเรื่องของฝนลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเข้ามาผสมผสานตลอดเลยใช่ไหม
มันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อืมนะคะก็จะเป็นฝนช่วงบ่ายค่ำซะมากกว่าช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับช่วงนี้นะครับ
ในส่วนของภาคเหนือแล้วก็อีสานบนบนฝนค่อนข้างจะหนาแน่นกว่าทุกพื้นที่
จะกระจายเพราะว่ามันปัจจัยเรื่องร่องร่องมันอยู่ใกล้นะครับ
อืมแนวร่องหนักไหมแถวเชียงใหม่เชียงรายน่านแถวนั้นใช่ไหมที่ว่ามีโอกาสฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ไหมคะน้องเต้
ใช่ครับโดยปัจจัยฝนตกหนักเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านตอนบนๆสำหรับภาคเหนือเนี่ยก็ตอนบนๆแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่าน
อืม
แพร่ตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนบนแล้วก็ด้านรับลมพวกแนวเขาด้านด้านหน้าเขาอะนะฮะ
ด้าน อ่า เมื่อวานเชียงรายนะคะตลาดอะไรนะเอ่ออะไรสักอย่างที่ว่าเจอน้ำท่วมไปแล้วนะคะที่แม่สายเนาะอืมวันและสถานการณ์วันนี้มันยังคงมีหนักอีกใช่ไหม
ครับ วันนี้ยังเรียกว่าวันนี้และในเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยยังมีเปอร์เซ็นต์หนักได้อยู่นะครับทางด้าน
ที่แนวร่องพัดผ่านอ่า
ภาคเหนือบนแต่ว่าคงไม่ได้หนักทุกวันจะแบบอาจจะเป็นหนักวันเว้นวันได้อาจจะมีสักสองวันที่เบาลงไปแล้วก็หนักขึ้นมาแต่คือก็ไม่ได้เงียบหายไปเลยนะครับ
อืมไม่ได้เงียบหายไปเลยแล้วล่างๆลงมาล่ะเป็นยังไงบ้าง
ล่างๆภาคเหนือภาคกลางภาคเหนือตอนล่างก็จะฝนน้อยลงมาหน่อยภาคกลางฝนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ
สำหรับภาคเหนืออ่า
สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองคือมันไม่ค่อยเยอะเมื่อเทียบกับในฤดูฝนนะ
อืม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 
แต่มันคือเยอะเมื่อเทียบกับฤดูร้อนหรือฤดูหนาวนะครับ
<laughs> มันคือเยอะในช่วงไม่ใช่ฤดูฝนใช่ไหมเออแต่ในฤดูฝนมันไม่เยอะ
ใช่ใช่มัน ใช่ใช่คือ ใช่ใช่เขาเรียกว่าช่วงอย่างเงี้ยเป็นเหมือนปกติของเดือนนี้หรือหรือช่วงไม่เยอะเดี๋ยวมันจะมาเยอะอีกทีก็จะเป็นช่วงสิงหากันยาตุลา
อืม อ่าอ่า ก็สิงหาแล้วกลางเดือนแล้วด้วย
เอ๊ะขอไปกันยาตุลากันยาตุลา
<laughs> พี่เออเราพอกัน
ช่วงปลายๆฤดูฝนอะแนวร่องมันจะเคลื่อนลงมาแล้วก็อาจจะมีพายุเข้ามาด้วยสักลูกเนี่ยช่วงนั้นอะฝนมันก็จะชุกตกหนัก
เออ เออ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวรออีกสักหน่อยถ้าแนวร่องเสถียรจริงๆอ่ะฝนตกชุกหนักแน่เลยนะคะประกอบกับว่าลานิญาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูปัจจัยตรงนี้ด้วยนะคะขอรับสายแรกกันก่อนนะคะคุณพรชัยจากพระรามห้าร้อยสายนานแล้วค่ะคุณพรชัยสวัสดีค่ะ
ครับ
ฮัลโหล
กระแอมเลยเหรอคุณพรชัย
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
ค่ะ
ที่โอเล่นะครับสวัสดี
จ้ะสวัสดีค่ะ
ท่านหัวหน้าสุรจิตด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเจ้าที่ประสานงานเพื่อไร้จังหวัดพัทยาด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็กรุงเทพมหานครก็ฝน ฝนหายไป ประมาณสองวันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ไหมเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานยังมีหน่อยนึงเอ้ยไม่ใช่เมื่อวานไม่มีอะไรบางนาวันก่อนมีหน่อยนึงอ่า
ปล่อย ไปปล่อย
อ่า
จะมีหนักไหมฮะท่านหัวหน้าสุรจิตครับผม
<laughs> เหมือนช่วงนี้มันจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่มัน มันจะน้อยกว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วครับแต่มันหนักเนี่ยอาจจะมีแค่บางพื้นที่น้อยๆเท่านั้นเองแต่ช่วงนี้โอกาสเกิดก็แบบไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับเขาครั้งก่อนนะครับมันสังเกตได้จากมันค่อนข้างร้อน
ค่ะ
วันนี้เออวันนี้เช้าวันนี้นี่ที่กรุงเทพนี่ฟ้าโล่งนะเป็นสีฟ้าเลย
ใช่
ใช่ครับ
ไม่มีเหตุผลเลยนะครับ
ใช่
แต่มันก็คือว่าเนี่ยเท่าที่สังเกตคือตอนเช้าเนี่ยมันก็จะโล่งแต่ตอนบ่ายหรือเย็นมันก็จะมีตกบางที่แหละนะครับ
ก็จะได้มา อืม
แต่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับผมครับผมครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพรชัยนะคะเมื่อวานตอนบ่ายอ่ะขึ้นก็ในเมืองอ่ะเนาะในตัวเมืองกรุงเทพค่อนข้างจะมีเมฆหนาตาเลยคิดว่าเดี๋ยวสักพักนะต้องมีเรื่องของฝนอาจแต่ก็หายไปนะคะไปเร็วมาเร็วนะคะกลุ่มเมฆก็ยังคงไปอยู่ด้านบนซะมากกว่านะน้องเต้เนาะ
ครับ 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 ใช่ครับ
จากภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งสถานการณ์ฝนในภาคเหนือก็ยังคงให้ระมัดระวังเรื่องฝนหนักอยู่สำหรับเหนือบนบนอีสานบน
ใช่ครับเหนือบนอีสาน
ภาคอีสานล่างๆภาคกลางภาคตะวันออกล่ะ
อีสานล่างเนี่ยฝนก็ไม่ค่อยเยอะอะนะครับให้ก็ประมาณสามสิบสี่สิบเท่านั้นเองอะนะครับ
ค่ะ สามสิบสี่สิบจน
ใช่ครับ
วันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ครับ
วันนี้แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงกันนะคะภาคตะวันออกล่ะ
ภาคตอนออกวันนี้เนี่ยให้ฝนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
อาจจะมีหนักบางแห่งได้เท่านั้นเองก็นครนายกจันทร์ตราดนะครับ
นครนายกจันตราดนะคะก่อนที่จะไปถึงในส่วนของภาคใต้แล้วก็กรุงเทพนะขอรับอีกหนึ่งสายละกันคุณเจเจสมุทรสาครคุณเจเจสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับสองท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อเมื่อวานเมื่อวานนี้แค่เมื่อวานนี้แค่ตอนเย็นคือพอดีกลับจากบางนาครึมครึมมา
อืม
ครึมครึมบอกว่าได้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 เสียงแต่ฟ้าร้องไกลๆเลยครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อแต่แต่แต่ก็แต่ก็ เอ่อมันก็อ่อนกำลังลงไปแล้วก็หายไปเลยอะครับ
ครับ ช่วงนี้ก็จะอย่างนี้แหละ
อืมก็เลยก็เลยไม่ได้ฝน
<chuckles> ครับ
เอ่อพรุ่งเอ่อวันพรุ่งนี้จะมีฝนเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
อืม ไม่นะครับ ช่วงเนี้ยแทบจะในเกือบ เจ็ด วันข้างหน้าเนี่ย ภาคตะวันออก แทบจะเป็นฝนกลางๆ
ภาค
สี่สิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
กลางอืมอืม
เท่านั้นเองอะนะครับ
ค่ะ
อืม
ยังไม่ถึงกระโดดเป็น หกสิบเจ็ดสิบ อะนะครับ
อ๋อแต่ว่าเอ็นได้ยินว่าจะมีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นเห็นได้ยินว่าวันที่สิบหกก็จะจะมีฝนเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ไม่ น่าจะ วันที่ สิบหก น่าจะเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับ น่าจะไม่เยอะแต่ก็ยังอยู่ในช่วง สี่สิบหกสิบ อยู่อะนะครับ
อ๋อเออฝนเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ได้มากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันจะเหมือนกับที่ผ่า ที่เหมือนเมื่อวานที่แบบ เออ ก็เห็นว่ามีฝนตกอยู่ใกล้ๆนะ แต่ก็ไม่ได้เข้ามา หรือโอกาสโดนฝนก็จะน้อยกว่าช่วงเมื่อเดือนที่แล้ว ให้นึกถึงเดือนที่แล้วแบบ ฝนเยอะ แต่เดือนนี้แบบ อืม โดนบ้างไม่โดนบ้าง
เออ
นะครับ
อื
ค่ะ
ม ครับเนี่ยถือว่าเอ่อสิบสิบแปดก็จะแบบว่าฝนเพิ่มขึ้นอีกเรื่องเหมือนกันใช่ไหมครับหรือว่ายัง กัน
ก็ยังทรงๆอยู่ เรียกว่าทรงๆได้เกือบสัปดาห์เนี่ยเลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเจเจนะคะสวัสดีค่ะขออีกสายค่ะด้วยความรวดเร็วคุณหนุ่มน้อยเมืองเพชรนะคะคุณหนุ่มน้อยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณหนุ่มน้อยค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลได้ยินดิฉันไหมเอ่ย ฮัลโหลคะ เงียบสายอ่ะ อาหนุ่มน้อยถามว่าวันนี้ฝนจะ ตกชุกไหมเมื่อวานได้ประมาณยี่สิบมิลอ๋อฝากข้อความใช่ไหมไม่ได้รอสายใช่ไหมคะอ่ะ คุณหนุ่มน้อยเมืองเพชรค่ะน้องเต้ถามว่าเพชรบุรีอ่ะวันนี้จะยังคงชุกอีกไหมเพราะว่าเมื่อวานวัดได้ยี่สิบมิล
อืม วันนี้ที่จริงวันนี้การกระจายคล้ายๆเมื่อวาน แต่ โดยความเป็นโอกาสเนาะ มันอาจจะเป็นเล็กน้อยปานกลางได้เท่านั้นเองนะครับ
อืม อาจจะใช่ไหม
ใช่ครับโดยแต่โดยส่วนใหญ่อะมันเป็นเล็กน้อยปานกลางแหละนะครับ
อืมเล็กน้อยปานกลาง แต่อาจจะเป็นจุดๆไป
แต่ ใช่ๆ
อืมอาจจะมีชุกบ้างเป็นจุดๆไม่ได้กระจายดีเท่าไหร่นะคะขออีกสายละกันนะคะพี่ออนจากบางปะกงค่ะพี่ออนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สายหลุดไปแล้วนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สามแล้วก็ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่นะคะหมายเลขโทรศัพท์เรายังคงเปิดสายอยู่เนาะต่อกันภาคใต้ค่ะเดี๋ยวมาตอบคำถามหน้าเพจกันค่ะน้องเต้เพราะเวลาเราน้อยนะคะภาคใต้วันนี้เป็นยังไงสถานการณ์
ครับ ภาคใต้ช่วงนี้ฝนก็ยังน้อยอยู่นะครับ
เออ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ
อืมเพราะว่ามรสุมก็ไม่ได้แรงอะไรใช่ไหมตัวแปรเดียวใช่ไหม
ใช่ครับคลื่นลม คลื่นก็ไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
คลื่นไม่แรงลมมรสุมไม่แรงฝนมันก็เลยแบบ มันก็อาจจะมากกว่ากรุงเทพหรือที่อื่นแต่ด้วยความมันติดทะเลนะแต่มันก็กลางเมื่อเทียบกับภาคใต้ด้วยกันเองอะ
อืม
ช่วงเวลาอื่นๆก็ถือว่าปานกลางหรือช่วงนี้ฝนน้อยแต่มันก็คือ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> แทบจะไม่ค่อยมีหนักเท่าไหร่
ถ้าเป็นในส่วนของภาคใต้เนี่ยฝนค่อนข้างจะเบาบางเหลือเกินใช่ไหมช่วงนี้นะคะอ่ะพี่ออนมาแล้วค่ะน้องเต้พี่ออนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
พี่ออนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะน้องเต้
สวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้แดดจ้าเลยแต่เมฆเย
ใช่ไหม
<laughs>
อะนะ เมฆเยอะอากาศสบายสบายค่ะลมเบาๆ
ครับ ครับ
ฝนไม่มีฝนเนี่ยตกตอนกลางคืนวันอังคารน่ะตกเยอะนะเมื่อเมื่อวานนี้พี่ไป
ค่ะ อืม
โรงพยาบาลน่ะน้ำท่วมหน้าโรงพยาบาลน่ะแต่ท่วมเป็นบางส่วนนะคะ
เออ ระบายไม่ทันน่ะเนาะ
ใช่ใช่ระบายไม่ทัน แล้วเมื่อคืนก็ไม่ตก
เหมือนกันเลย
แล้ววันเนี้ยจะตกไหมคะน้องเต้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้
ฉะเชิงเทราบางปะกง
โดยโอกาสเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่
บางปะกง
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าตีก็เหมือนกับ
อ๋อ
ค่ะ
สิบวันตกสักสี่วันนะครับ
อืม
จ้ะ
มัน
อ่าง่ายๆเนาะถ้าเป็นสิบวันก็
ใช่ครับ
จ้ะ
ตกสักสี่วันค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะน้องทั้ง
ค่ะ
ครับ
สี่สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ออนค่ะสวัสดีค่ะขออีกสายค่ะคุณสำอางจากเพชรบุรีขอเป็นสายสุดท้ายละกันนะคะคุณสำอางสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พี่โอเร่สวัสดีครับน้องเต้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อากาศตอนนี้ก็ แสงแดดจ้าเลยครับท้องฟ้าแจ่มใสวันนี้เพชรบุรีฝนเยอะไหมครับ
ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยเยอะนะครับกลางๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ค่อยมีหนักเท่าไหร่นะครับ
สี่ ครับความเร็วของลมประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบห้าสามสิบ นะครับ
คลื่นสูงไหมครับ
ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ครับฝั่งอันดามันฝนเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยเยอะนะครับ สี่สิบ เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ความเร็วเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นตอนบนก็ สิบห้าสามห้า นะครับคลื่น
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง
ครับ
เมตร
ครับ อุณหภูมิเพชรบุรีสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสำอางนะคะสวัสดีค่ะวันนี้คนฟังก็นะถามก็แบบรวดเร็วเหมือนกันนะคะน้องเต้กรุงเทพมหานครสักหน่อยเพราะว่าเราก็รู้แล้วภาคใต้เนี่ยฝน
ครับ ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทั้งสองฝั่งคลื่นลมก็ไม่ได้แรงใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับคลื่นลมช่วงนี้ไม่แรง
สำหรับวันนี้นะคะกรุงเทพล่ะ
วันนี้ให้อยู่ สี่สิบ เหมือนกันนะครับก็ เหมือนสิบวันตกสักสี่วันมันก็ไม่ตกทุกวันแล้วมันก็แบบดูปริมาณไม่ค่อยเยอะนะครับเล็กน้อยปานกลางเท่านั้นเองนะครับ
อืมเหมือนกัน ค่ะ บางนามีโอกาสไหมวันนี้
ก็มีอยู่นะครับมีอยู่บ้างตอนต้องช่วงบ่ายเย็นๆนะครับบ่ายเย็น
อ่า อ่า ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นฝนบ่ายค่ำซะมากกว่านะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะจะเน้นไปในส่วนของภาคเหนือและให้ฝนเยอะที่สุดเลย
ๆใช่ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเน้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่ตากพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะคะมาดูคำถามหน้าเพจกันบ้างนะคะ
ใช่ครับ
แปดนาฬิกาเกือบห้าสิบแล้วแหละนะคะคุณ กินทิพย์นะคะทักทายเข้ามาค่ะคุณจันทยาสวัสดีค่ะบางปะกงฉะเชิงเทราเย็นนี้มีฝนไหม
อาจจะมีได้อยู่นะครับแต่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่เยอะ
ฉะเชิงเทรา
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อาจจะนะคะแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะคุณสุพันธ์ทบโคตรอำเภอนาเชือกมหาสารคามจะมีฝนวันไหนครับ
ใช่ครับ มหาสารคาม
มหาสารคาม
มหาสารคามเนี่ยโดยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะมีได้ถึง สี่สิบถึงหกสิบ ได้อยู่นะครับ
อีสานเนาะค่ะ
แล้วก็มันก็มีหลักเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยได้เกือบ เรียกว่าเกือบทั้งสัปดาห์
อืม นะคะ
ทรงๆอยู่
สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งสัปดาห์เลยสัปดาห์นี้เนาะคุณพรชัยนะคะเขตพระรามห้าดุสิตกรุงเทพเมื่อสักครู่ก็ตอบไปแล้วเนาะคุณประสบสุขนะคะสวัสดีทีมงานกรมอุตุนิยมวิทยานะคะคุณแสงเพชรทักทายเข้ามาคุณวิสิตนะคะทักทายเข้ามาคุณประเสริฐเพ็งสว่างสวัสดีครับประทิวชุมพรเช้านี้แสงแดดร้อนครับนะคะบางนาก็แดดดีเหมือนกันเนาะน้องเต้เนาะคุณอเนกค่ะสวัสดีครับท่าข้ามพุนพินสุราษฎร์ก็ร้อนเช่นกันนะคะพอไม่มีฝนแดดก็แรงแล้วก็ร้อนเช่นเดิมพอมีเมฆมีฝนเข้ามาก็จะเป็นฝนฟ้าคะนองเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมน้องเต้ลักษณะจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะลมก็ต้องมีมาผสมผสานด้วย
อาจจะมีลมได้อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะคุณวิสิตนะคะท่านไหนเข้ามาคุณอเนกค่ะคุณ สมพีชสวัสดีครับสวีชุมพรมีเมฆมากแล้วจะได้ฝนหรือเปล่าชุมพร
ชุมพรก็อาจจะยังพอมีได้อยู่แต่ว่ามันก็ถ้าตกมันก็ไม่น่าถึงขนาดหนักก็ส่วนใหญ่เล็กน้อยปานกลางเท่านั้นเอง
อืมค่ะคุณสมพีชชมแชร์เรียบร้อยขอบคุณค่ะคุณกัญชัยอำเภอลี้ลำพูนจะตกไหมวันนี้
ลำพูนอาจจะมีได้อยู่นะครับอาจจะมีหนักได้บ้างนะครับ
จ้ะ
อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกสิบ ส่วนใหญ่ค่อนไปทาง หกสิบ นะครับ
จะค่อนไปหกสิบซะมากกว่านะคะเพราะว่าพื้นที่ภาคเหนือยังคงให้ฝนดีอยู่เนาะแนวร่องอยู่แถวนั้นนะคะ
ใช่ครับ
คุณประสบสุขแล้งมาห้าวันแล้วนะคะเมื่อคืนตกหนักตกยาวตกแช่ครับกับเปิดระนองนะคะคุณอภิญญาดีค่ะคุณกวางน้อยเขตท่าคันโทกาฬสินธุ์มีฝนไหมวันนี้
วันนี้น่าจะมีได้อยู่นะครับ
ค่ะ ยังมีโอกาสอยู่นะสี่สิบหกสิบเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณจินนาเกียรติทักทายเข้ามานะคะจะตกยาวกี่วันครับกระเปอร์คุณประสบสุขถามเพิ่มค่ะ
ตกยาวกี่วัน ช่วงนี้มันไม่แต่ไม่ได้ตกทุกวันนะครับ ระนองเนี่ย
สลับกันตกตกหยุดหยุดใช่ไหม
ใช่ใช่ ให้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็
อ่า
ถือว่าหกวันสิบวันตกหกวันอย่างเงี้ย
<laughs> มากกว่ากรุงเทพใช่ไหมมากกว่าภาคกลางกรุงเทพสิบวันให้หกวันแต่ว่ากรุงเทพสิบวันให้สี่วันประมาณนี้เนาะค่ะ
มากกว่ามากกว่านิดนึง ใช่ใช่
คุณสมชายค่ะรับชมที่คลองหลวงปทุมธานีภาพเสียงชัดเจนครับขอบคุณค่ะช่วงปลายเดือนสิงหาจะมีพายุเข้าไทยจริงไหมครับคุณสุพันธ์ทบโคตรถามเข้ามา
อืมถ้าตามสถิติน่าจะยังน่าจะเป็นช่วงกันยาหรือตุลานะครับหมายถึงอันนี้คือตามสถิติ
อืม
แต่ว่าในตามพยากรณ์อย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่ดูได้ข้อมูลได้มากสุดก็สิบวันเท่านั้นเองนะครับใช่
สิบวันนะคะที่สามารถดูข้อมูลได้นะคะคุณจำรัดบอกว่าตลาดสายลมจอยแม่สายท่วมเรียบร้อยครับใช่เมื่อวานเห็นภาพเหมือนกันนะคะคุณจำรัดเป็นห่วงเป็นใยกันเนาะสำหรับพื้นที่ที่ท่วมคุณออยจันทิมานะคะสวัสดีค่ะขออัปเดตเส้นทางพายุออมปืนหน่อยค่ะว่าจะส่งผลกระทบกับญี่ปุ่นวันไหนบ้างที่เมืองไหนจะพอรู้ได้หรือเปล่าน้องเต้
อ่าก็จะเป็นช่วงวันที่สิบหก สิบเจ็ดนะครับที่
ค่ะ
เข้ามาทางด้านตอนใต้ๆนะครับก็จะไปทางด้าน โตเกียวอาจจะมีผลกระทบได้บ้างแล้วก็ทางด้านตะวันออกของโต <laughs> ของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ทะเลที่ติดทางเลทางทะเลทางด้านแปซิฟิก
ที่ติดทะเลด้านตะวันออกนะ
ใช่แต่ว่าถ้าจะเอาละเอียดเนี่ยแนะนำให้ไปทางด้านของเว็บไซต์กรมอุตุของญี่ปุ่น
อ
อันนี้เขาก็จะให้ลงในรายละเอียดของเขาอะนะครับ
ืม ค่ะ ถ้าดูรายละเอียดที่ว่าให้แน่นกว่านี้ก็ต้องไปที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเขานะคะคุณจันทิมานะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณจันชนานันท์นะคะทักทายเข้ามาสวัสดีจ้านะคะก็สวัสดีคนสวยนะคะคุณวันธนีนะคะคุณปรเมศภาคอีสานจะมีฝนเพิ่มขึ้นช่วงไหนน้องเต้
ญี่ปุ่นใช่ครับ มัน อันอาจจะเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับเช่นจากหกสิบอาจจะเป็นหกสิบกว่าๆเปอร์เซ็นต์นะครับ
ช่วงสัปดาห์นี้หรือเปล่า
ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
ถ้าเจ็ดวันข้างหน้าเดี๋ยวค่อยพูดถึงละกันน้องเต้อ่ะเป็นว่าช่วงสัปดาห์นี้แค่หกสิบแล้วก็หกสิบกว่าๆอยู่ประมาณนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับแต่ไม่ถึงเจ็ดสิบ <laughs> ไม่ถึงไม่ถึง
อ่าถึงเจ็ดสิบไหมไม่ถึง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้าอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ
คุณธนัฐาค่ะทักทายเข้ามาคุณสมชายลพบุรีล่ะมีฝนหรือเปล่า
ลพบุรีเนี่ยช่วงนี้ก็แบบฝนไม่ค่อยเยอะนะครับกลางๆสี่สิบหกสิบเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณวันวิภาโคราชโนนสูงเมื่อไรฝนจะตกคะร้อยเอ็ดจะมาวันไหนคุณบูเอาภาคอีสานภาพรวมเลยค่ะ
ภาคอีสานเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยมันก็เพิ่มขึ้นแต่มันเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะครับ
อืม
พอมันเพิ่มขึ้นไม่เยอะมันก็อาจจะคล้ายๆเหมือนเมื่อวานหรือวันนี้
คืออาจจะมีฝนเพิ่มมาบ้างแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เยอะนะคะ
ใช่ใช่
อาจจะหกสิบวันนี้ให้หกสิบพรุ่งนี้อาจจะให้หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า
ใช่มันไม่ได้กระโดดขึ้นไปเป็นเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบกว่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยเห็นต่างเห็นมันต่างกันแต่ช่วงนี้
อ่าเจ็ดสิบอืม นั่นอย่างภาคอีสานนะตัวแปรโดนโดนได้รับอิทธิพลจากอะไรอะคะน้องเต้
ส่วนใหญ่ถ้าเป็น อันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ถ้าเป็นอีสานบนเนี่ยจะเป็นลักษณะของแนวร่อง
อ่า แล้วก็หย่อมด้วยที่ว่ามันอืม
ใช่ใช่ลองยอมทางด้านเวียดนามบนแต่ว่าถ้าอีสานล่างเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นแค่จากแนวของโลเท่านั้นเองหรืออย่างพวกชัยภูมิพวกเนี้ยก็จะเป็นด้านหน้ารับลมพวกเนี้ยฝนก็จะเยอะกว่าด้านกลางภาคอีสาน
ค่ะ นั่นแหละนะคะก็เป็นเรื่องราวของลักษณะอากาศที่เราจะต้องติดตามวันนี้เอาบทสรุปละกันค่ะเวลาไล่หลังมานะคะชูไม้ชูมือแล้วนะคะ
ใช่ ครับ
<laughs> พยากรณ์อากาศวันนี้นะคะพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วก็คาดหมายเจ็ดวันข้างหน้าด้วยค่ะน้องเต้
อ่าวันนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางด้านที่ระวังก็จะเป็นอีสานบนเหนือบน
อ่าอีสานบนเหนือบนจ้ะ
ที่จะมีหนัก ที่อาจจะมีหนักได้อยู่นะครับแต่สำหรับวันพรุ่งนี้หรือเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ย ในช่วงวันนี้จนถึงประมาณ วันที่สิบแปดหรือสิบเก้าเนี่ยยังต้องยังคล้ายๆกับประจำวันอยู่ก็คือเหนือบนอีสานบนนะครับแต่หลังวันที่สิบเก้าเนี่ย โดยรวมมันอาจจะเริ่มลดลงแต่ว่าเหนือบนอีสานบนเนี่ยก็ยังมีเปอร์เซ็นต์หนักได้อยู่หรือง่ายๆว่าเหนือบนอีสานบนเนี่ยก็ยังมีเปอร์เซ็นต์หนักได้อยู่ต่อเนื่องนะครับเนื่องจากแนวร่องมันอยู่บนๆเนาะ
อืม
แต่ว่าที่อื่นๆเนี่ย หลังวันที่สิบเก้าเนี่ยฝนมันก็ลดลงไปหน่อยนึง
อื
หน่อยนึงจนรู้สึกว่าเออ
ม
มันก็เหมือนช่วงแรกอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าอ่าอ่าแสดงว่าช่วงสัปดาห์นี้วันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนมาเรื่องคือเจ็ดวันเนี่ยฝนก็สถานการณ์ยังคงทรงๆต่อเนื่องแบบนี้ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นแบบว่าปรุดปราดเพราะว่าตัวแปรก็ไม่ได้มีอะไรที่ว่ามา
ใช่ใช่มัน ใช่ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างมีนัยยะเท่าไหร่นักนะครับ
อืม อืม อืมอืม ค่ะ ออมบึนก็ไม่ได้มีผลกระทบกับบ้านเรานะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงตรงนั้นเรามาระวังเรื่องของพื้นที่ในพื้นที่ภาคเหนือมากกว่าภาคเหนือบนๆที่ว่าแนวร่องกับตัวหย่อมตรงนั้นที่ก็พาดผ่านอยู่
ใช่ ใช่ ใช่ภาคเหนือ บนอีสานบนเนี่ยยังต้องระมัดระวังเรื่องฝนตกหนักอยู่โดโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่เดิมๆเหมือนอย่างเชียงรายแม่สายอย่างเงี้ยก็
ค่ะ อืม พื้นที่เดิมๆเนาะ
เมื่อ ปีก่อนหรือหลายปีก่อนก็ก็มีลักษณะของเคสน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ต้องระมัดระวัง
เอาละค่ะน้องเต้วันนี้เวลาไล่หลังจริงๆนะคะยังไงก็ฝากคุณผู้ฟังที่อยากจะทราบลักษณะอากาศนะคะหนึ่งหนึ่งแปดสองแล้วก็ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สองถึงหนึ่งสามค่ะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะที่จะติดตามสอบถามลักษณะอากาศได้กับกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเดี๋ยวหลังรายการของเราค่ะคุณผู้ฟังก็สามารถร่วมรับชมการถ่ายทอดสดกิจกรรม Digital Med Day สองพันยี่สิบสี่นะคะ เก้าโมงเป็นต้นไปนะคะทางเพจ Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังขอบคุณคุณผู้ชมนะคะขอบคุณน้องโจน้องเต้คุณรวิยาด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
คำถามที่ตอบไม่หมดก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะเวลาจวนเจียนตัวจริงๆนะคะต้องลากันก่อนนะคะพรุ่งนี้ แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงติดตามได้ใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ